สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่บุ๋มช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็มีเมนูอร่อยๆมาอีกแล้วค่ะ ไปดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีไก่นะคะ มีมะเขือเทศ น้ำตาลมะพร้าว ถั่วลิสง หัวหอมใหญ่ มะขามเปียก พริกแกงมัสมั่น มันฝรั่ง น้ำมันมะพร้าว เกลือ แล้วก็กะทิค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่บุ๋มก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปก่อนค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ พอเขาปล่อยให้เขาละลายก่อนค่ะ พอเขาละลายได้ดีแล้วนะคะ แม่บุ๋มก็จะใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปนะคะ เราใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปสักพักค่ะ ให้พริกแกงเรามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วแม่บุ๋มก็จะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ผัดพริกแกงกับน้ำกะทิของเราค่ะ ให้แตกมันนะคะ แล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆสักพักนะคะ แม่บุ๋มก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แม่บุ๋มก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายก่อนค่ะ พอหม้อเดือดดีแล้วนะคะ แม่บุ๋มก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ ตุ๋นเข้าไปประมาณสัก 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไป 20 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ส่วนเราจะตุ๋นมันฝรั่งกับมัสมั่นไก่ของเรานะคะ ประมาณสัก 15 นาทีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจาก 15 นาทีที่เราตุ๋น แล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ส่วนการใส่หอมหัวใหญ่ เราก็จะปิดฝาอีกครั้งนะคะ ก็จะตุ๋นไปประมาณสัก 3 นาทีได้ค่ะเพื่อนๆ คือให้หอมหัวใหญ่เขาสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คือขั้นตอนสุดท้าย แม่บุ๋มก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ถั่วลิสงลงไปค่ะเพื่อนๆ ส่วนขั้นตอนนี้แม่บุ๋มจะไม่นานค่ะ แม่บุ๋มก็จะตุ๋นเข้าไปประมาณสักแค่1นาทีค่ะ คือเราเดี๋ยวมะเขือเทศเขาจะเปื่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะรสชาติไม่อร่อยค่ะ อันนี้แค่เป็นแค่1นาทีแค่นั้นค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงมัสมั่นของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงมัสมั่นแม่บุ๋ม ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ